เมื่อถึงวันเวลา ฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
คุณครูชำนาญ พูนมาลัย เกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2506 อายุ 60 ปี เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีพี่น้องจำนวน 11 คน เป็นบุตรคนที่ 7 คู่สมรสคือ คุณครูจุลพล พูนมาลัย มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน คือ นางพัทรพี เติมทรัพย์ และนางสาววิการดา พูนมาลัย ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดกรุงเทพมหานคร ประวัติการทำงาน วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2529 ถึง 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 ตำแหน่ง ครู 2 อาจารย์ 2 โรงเรียนวัดบ้านตะขบ ตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2551 จนถึงปัจจุบัน ครู คศ 3 โรงเรียนไตรคามสามัคคีวิทยา ผลงานหรือรางวัลที่ภาคภูมิใจ 1. ครูผู้ฝึกสอน โครงงานภาษาไทย พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 ชนะเลิศระดับจังหวัด 2. ครูผู้ฝึกสอน โครงงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลรองชนะเลิศระดับ 1 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
มุทิตาจิตสิทธิ์แด่ครูฉัน ผู้รังสรรค์สอนสั่ง หวังเกิดผล ยกวิญญาณด้านจิต หัวใจคน จากวังวนหลุดพ้น อวิชชา ศิษย์สำนึกตรึกตรองไตร ในคำสอน ศิษย์สังวรคำสอนครู คู่ใจนั้น สอนเรียนรู้สู่ชีวิตพิทยา ใช้ปัญญาเบิกทางอย่างพอดี ศิษย์ร้อยรถ บทกลอนสุนทรหวาน เนื่องในงานการเกษียณเปลี่ยนสมัย มุทิตาครูอาจารย์การตามวัย ครูจักได้พักผ่อนหย่อนกายา ขออัญเชิญคุณพระศรี ที่เรืองฤทธิ์เนรมิตพรชัย ให้รักษา อัญเชิญองค์พงเผ่า วงอินทรา น้อมพรมาแด่ครูผู้เกษียณเทิน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปรางทิพย์จันทา กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ ความรู้สึกที่หนูมีต่อคุณครูชำนาญ หนูรู้สึกดีใจและโชคดีที่ได้เรียนกับคุณครูชำนาญ ตอนแรกที่หนูขึ้นชั้นป.6 หนูไม่รู้วิชาคณิตศาสตร์ แต่พอเรียนกับคุณครูมาเรื่อยๆ หนูเริ่มรู้ เริ่มเข้าใจที่ครูได้สอนหนูมา หนูขอขอบคุณนะคะ ที่ทำให้หนูเก่งขึ้นและขยันขึ้น ความ รู้สึกที่หนูมีต่อครูมีเท่านี้แหละค่ะ คำอวยพรที่หนูมีให้ครู หนูขอให้ครูมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และอยู่ในความรักความคิดถึงของคุณครูและนักเรียนทุกคนตลอดไปนะคะ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายปฐพี รุ่งราชกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ขอขอบคุณคุณชำนาญที่ คอยอบรมสั่งสอน ให้เป็นคนดีและเป็นคนมีระเบียบวินัย และคอยสอนด้วยความสนุกสนานแต่ได้ความรู้อย่างเต็มที่ เกษียณครั้งนี้ขอให้คุณครูชำนาญมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับครอบครัว ให้มีความสุขขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสวรักษ์ธรรมทา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3 วันนี้จะมาพูดความในใจถึงครูชำนาญค่ะ หนูขอบคุณคุณครูที่คุณครูคอยสั่งสอนตักเตือนหนูให้หนูเป็นเด็กดี ให้หนูตั้งใจเรียนค่ะ หลังครูเกษียณหนูขอให้คุณครูมีความสุขมากๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง หนูรักครูมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ